สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้เราก็มา ดูพระสวยๆ นะมีมาแนะนำอีกรุ่นหนึ่งนะถึงจะเป็นพระรุ่นใหม่ นะครับ ถึงจะเป็นพระปี ไม่มากนะประมาณสักสิบกว่าปี แต่ นะครับด้วยพุทธศิลป์นะและการออกแบบ นะครับแล้วก็ ในพิธีการสร้างเนี่ย ถือว่า น่าใช้ นะถ้าสภาพสวยๆอย่างที่ผมนำมาให้ท่านได้ดูกันเนี่ย นะ คือพระรุ่นนี้นะครับ สร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับในวโรกาสที่ พระญาณสังวรเนี่ยท่านมีพระชันษาครบร้อยปี นะใครที่ไปไหว้ พระที่วัดบวรก็จะมีการแบบ นะใครทำบุญก็จะเอาพระ พระพุทธชินสีเนี่ย นะรุ่นนี้เนี่ย นะครับ แจกไปด้วย นะ คือใครที่ไปทำบุญที่วัดเนี่ย ประมาณอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ แจกพระ พุทธชินสีรุ่นนี้ ไปด้วย ผมเข้าใจว่าทำคงไม่มากหรอก ท่านคงไม่มากแต่ว่า ด้วยพุทธศิลป์นะครับด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธพระพุทธชินสีเนี่ย นะเป็นที่เลื่องลืออยู่แล้ว ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับใครที่ได้ครอบครองเนี่ยเราครอบครองทั้ง พุทธศิลป์ ครอบครองทั้งความศักดิ์สิทธิ์ของ องค์พระพุทธชินสี พระพุทธชินสีเนี่ยนะครับเป็นพระที่นะอยู่ทางเหนือของนะอยู่ทางเหนือเหนือเราเนี่ยแหละแล้วก็เวลา ก็อัญเชิญลงมานะเป็นพระที่สร้างกันเขาบอกว่าใกล้ๆยุคเดียวกันกับ พระพุทธชินราชนะครับที่พิษณุโลก แต่พระพุทธชินราชเนี่ย ตามประวัติเนี่ยรอห้าก็อยากจะเชิญมาประดิษฐานไว้ที่กรุงเทพเหมือนกัน แต่ ด้วยปาฏิหาริย์ด้วยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะนำมา นำลงเรือล่องน้ำเจ้าพระยามาประดิษฐานที่กรุงเทพได้เหมือนพระองค์อื่นๆ ทำยังไงก็เอามาไม่ได้ก็จะต้อง สุดท้ายท่านก็ ให้ประดิษฐานอยู่ที่ นะพิษณุโลกจนถึงปัจจุบันเนี่ย แต่พระพุทธชินสีเนี่ยนะครับ ล่องน้ำมาก็มาเอามาไว้ที่วัดบวร นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย คนที่อยู่ในกรุงเทพคนที่อยู่ในในภาคกลางอะไรเงี้ยก็มีโอกาสได้มากราบไหว้แล้วก็ขอพร นะครับ จากพระพุทธชินสีห์ นะเป็นพระโอ้โหหลายร้อยปีเพื่อนเก่าแก่มากเก่าแก่มากนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าวันไหนถ้าเพื่อนไปเจอ นะถ้าให้สวยๆอย่างเงี้ย ต้องเอาสวยๆนะโอ้โหผมเห็นภาพ อย่างนี้ออกแบบนี่แบบสุดยอดเลยนะ ถ้าในเรื่องพุทธศิลป์ในเรื่องของความงามเนี่ย เอาไปใส่กรอบจะเหมือนทองคำ ปิ๊บเลย เพราะเขามีปัด นะปัด อะไรก็เรียกอะไรอ่ะเป็นการ นะครับขัดเงาอย่างดีเลยอ่ะสวยมากสวยมาก นะครับถ้าใคร ยุคที่ใครไปเช่าบูชาที่ว่าก็จะมีสายสีแดงอ่ะพร้อมห้อยคอขึ้นคอได้เลย นะแต่ปัจจุบันนี้ผมว่าน่าจะไม่ค่อยจะมีแล้วล่ะคงไม่มีแล้วแหละที่วัดแล้วก็คงหากันยากราคาไม่แพงเพื่อนแต่อยากจะแนะนำเพราะว่า ด้วยพุทธศิลป์แล้วก็ด้วยความงามเนี่ย ผมว่า นะครับ มันน่าเก็บนะน่าเก็บเก็บไว้เป็นสิริมงคลที่บ้านของท่าน เอาไปห้อยคอผมว่าสวยนะพระสวยมากสวยจริงๆออกแบบได้ดีมากนะครับ โอเคก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดในเรื่องขององค์พระก็ เรามาคุยกัน คือ นะครับ การใช้ชีวิตของพวกเราเนี่ยนะวันนี้เรามีแต่เจอข่าวที่มันโหดเหี้ยมโหดร้ายการฆาตกรรมการรุนแรงกัน มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะ ไอ้ความรุนแรงอย่างเงี้ยนะครับมันก็เกิดจากอะไรอ่ะที่ผมบอกว่าเพราะเราขาดศีลห้า เราขาดคุณธรรม เด็กๆก็ขาดการอบรมสั่งสอน นะมันก็เลยเกิดความก้าวร้าว นะ เดี๋ยวนี้การทำร้ายร่างกายกันการฆ่ากันมันเหมือนเป็นเรื่องปกติเลยความรุนแรงอ่ะ มีไปทั่วทุกหย่อมหญ้า ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุของหนึ่งคือขาดผลประโยชน์ในเรื่องของสิ่งยาสองยาเสพติดสามในเรื่องของอะไรเมาสุรา นะไอ้สิ่งพวกนี้เนี่ยแหละครับ ที่มันทำให้สังคมประเทศเราเนี่ยมันแย่ลงแย่ลง นะ และอีกอย่างก็ไปดูฟังข่าวไอ้เรื่องการติดเชื้อซิฟิลิสเชื้อ เอช ไอ วี กันเนี่ย โอ้โหมัน มันมากขึ้นมากขึ้นเท่ากับว่าอะไร ถ้ากับว่าในเรื่องของการควบคุมและพฤติกรรมของวัยรุ่นสมัยนี้เนี่ยนะ การเสพสมกันเนี่ยหรือการมีเซ็กกันเนี่ย มันขาดการป้องกันไงขาดการรณรงค์ที่ดี นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้เราต้องรณรงค์และพ่อแม่ลูกหลานน่ะลูกพ่อแม่เนี่ยจะต้องอบรมลูกหลานอบรมวัยรุ่นอบรมไม่รู้ว่า คือการจะมีเพศสัมพันธ์กันกับใครยังไงยังไงเนี่ยนะครับ มันจะต้องป้องกันตัว ทั้งตัวเราและตัวคนอื่นไม่งั้นเห็นไหมโอ้โหวันนี้ ติดเชื้อโรคกันเยอะแยะไปหมด เมื่อคนเรามันป่วยมันมีเชื้อโรคติดกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยมันเผยแผ่มันแผ่กระจายกันไปทั่วเหมือนทุกโรคอะครับ มันเหมือนกับเราต้อง ประเทศก็ต้องเสียต้นทุนไง เสียค่าใช้จ่าย นะ ยาเสพติดก็เหมือนกันมันไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยกูติดหรือว่าใครเป็นโรคเป็นอะไรเนี่ยมันไม่ได้ เดือดร้อนนะเดือดร้อนนะครับเมื่อคุณภาพชีวิตหรือว่า สุขอนามัยของคนในประเทศเราเนี่ยมัน นะมันมีความเสื่อมถอยหรือมันมีการติดเชื้อมีโรคระบาดอะไรกันเยอะแยะไปหมดน่ะ นั่นแหละละคือเราสูญเสียงบประมาณส่วนนี้ไปแทนที่เราจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นเราก็ต้องเอามา ใช้จ่ายอยู่กับลักษณะแบบนี้บำบัดคนติดยาอย่างเงี้ย นะรักษา ไอ้คนที่มันไม่รักษารักตัวเองไงไปติดเชื้อโรคไปติด เอช ไอ วี ไปติดซิฟิลิส ยิ่งเป็นกลุ่มกับเด็กศึกษานักวัยรุ่นโอ้โหนี่คุณดูคิดดูดิผมดูแล้วผมก็มานั่งคิดว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้มัน นะ การควบคุมตัวเองกัน นะการรักษาตัวเองเนี่ยมันไม่มีเลยเหรอไม่มีการควบคุมตัวเองเลยเหรอจะปล่อยให้ใครทำทำทำมึงจะเอาอะไรมาใส่ก็ เผยแผ่แผ่เชื้อโรคกันแพร่เชื้อโรคกันไปเรื่อยเลย นะครับ ผมว่าหน่วยงานรัฐแล้วก็สถาบันการศึกษาเนี่ยจะต้องให้ความรู้ นะ จะต้องควบคุมดูแลจะต้องสอดส่องพฤติกรรมของลูกศิษย์ลูกหานะ ให้ดีๆนะครับ แล้วก็ให้ข่าวให้ข้อมูลเขาอย่างถูกต้อง นะมันป้องกันได้อะช่วงหนึ่งมันก็ไม่ค่อยมีข่าวแบบนี้ขึ้นมาหรอกไอ้เรื่องซิฟิลิสเดี๋ยวนี้โหเห็นไหม เราปล่อยปละละเลยกันหรือเปล่าเราลืมไปหรือเปล่า นะครับ ฉะนั้นนะครับผมอยากจะให้หันกลับมามองแล้วก็กลับมาดูแลกันอีกทีหนึ่งนะมันจะได้ไม่ต้องเสียต้นทุนประเทศในเรื่องค่าใช้จ่ายพวกนี้ไง และยาเสพติดเนี่ยผมว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้คุยกันคลิปหน้าแล้วกัน ยาเสพติดเนี่ย ถ้ามันทำได้ดีโอ้โหผมว่านะมันมีอะไรหลายอย่างที่อยากจะคุยเรื่องยาเสพติดให้เพื่อนๆได้ฟังกันหรือว่าคนที่เข้ามาดูคลิปผมเนี่ย ได้ร่วมกันคิดได้ร่วมกันพิจารณาเราจะผลักดันเราจะช่วยคิดกันให้กับประเทศได้ยังไงเราจะดูแลลูกหลานเรายังไงให้มันห่างไกลยาเสพติดพวกเนี้ย เนี่ย เอาละวันนี้เรามานะครับ ดูรายละเอียดพระกันนะครับ คือพระนะ ผมดูแล้วสวย พระพิมพ์เนี่ยเห็นไหมขัดมันสวยมาก ดูดิเส้นสายรายละเอียดการแกะพิมพ์เนี่ยมัน นะ มันเป็นพุทธศิลป์ที่แบบว่า โอ้โหมันมัน มันสวยอะนะครับ ออกแบบได้สวยแล้วก็พุทธศิลป์นี่เห็นไหม นี่เป็นพระศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านประจำเมืองเรานะ พระพุทธชินสีพระพุทธชินราชพระ อะไรทองคำอะไรพวกนี้เห็นไหมแต่ละวัดแต่ละวัดเนี่ยเขาก็จะมีพระประจำวัดของเขาเนี่ย ดังๆดีๆเพื่อนๆลองไปศึกษาข้อมูลดูนะ เป็นอะไรที่แบบว่าอยากจะให้ นะครับ เพื่อนๆหรือใครที่เข้ามาดูได้ศึกษาประวัติศาสตร์ได้ศึกษาข้อมูลดีๆ พระเครื่องพวกนี้เป็นพระที่แบบว่า นะพระพุทธรูปพวกนี้เป็นพระที่ ที่มีคุณค่ามากนะครับ ที่มีคุณค่ามาก ใครกราบไหว้ก็ได้บุญได้กุศลนะเชื่อผม นะ ดีกว่ามานั่งคิดต่อว่าจะสร้างอะไรที่มันใหญ่ๆโตๆสมัยนี้นะครับ อันเนี้ยคือของเป็นร้อยๆหลายร้อยปีอะนะไปไหว้นะเห็นไหมครับเนี่ย การออกแบบการอะไรเนี่ยนะครับ สวยมากสวยมากสวยมากนะ เพื่อนๆเจอแบบนี้เก็บครับราคาผมว่าไม่แพงหรอกไม่แพงนะ น่าจะอยู่หลัก ร้อยกลางๆอ่ะห้าร้อยถึงพันต้นๆอ่ะผมว่านะแล้วแต่ว่า ท่านจะไปเจอคนขายถ้าติดคุยกันได้ก็น่าเก็บนะครับเป็นพระดีนะพระดีพระดี โอเคคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับคนยังคนไหนยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ กดติดตามกันเข้ามาจะได้เป็นเพื่อนกันที่ผมบอกอะได้ติดตามได้ดูกันเป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆนะครับ หาพระใหม่พระเก่าผสมปนเปมานั่งคุยกันคือ ช่องผมผมเน้นในเรื่องการให้ข้อมูลการมาคิดร่วมกันการที่ทำยังไงให้ประเทศชาติ นะครับให้มันเจริญรุ่งเรืองและลูกหลานเราจะได้ นะห่างไกลยาเสพติดนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้คลิปหน้าเรามาคุยเรื่องยาเสพติดกัน สวัสดีครับ